การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราคงเดาได้นะว่าพรรคการเมืองต่างๆก็จะต้องมีการนำเสนอนโยบายวิธีการในการที่จะบริหารเศรษฐกิจเนี่ยนะซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยการดำเนินนโยบายอย่างไรที่จะตอบโจทย์เนี่ยคงจะต้องมีแบบเป็นเรื่องหลักเลยที่มีการทำการโพลเนี่ยประชาชนแล้วถามบอกว่าเขาสนใจประเด็นอะไรเนี่ยที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องมีนโยบายให้มันชัดเจนปรากฏว่าเศรษฐกิจมาอันดับหนึ่งเลยถึงแม้ว่าเวลานี้อย่าลืมว่ามันมีเหตุการณ์ปะทะกันนะฮะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเข้ามาก็ตามเนี่ยแต่ว่าข้อกังวลในแง่ของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยยังอยู่อันดับต้นๆมันมีความไม่แน่นอนในหลายอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามเนี่ยที่ทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผนเผื่อเดินหน้าถอยหลังเอาไว้เพราะนอกเหนือจากในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจปกติแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังมีความเสี่ยงในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องของสงครามที่ยูเครนหรือในเรื่องของตะวันออกกลางทั้งหมดนี้ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการวางแผนรองรับฉุกเฉินเอาไว้เนี่ยอยู่พอสมควรการเลือกตั้งครั้งนี้ผู้เลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะให้ความสนใจในแง่ของแก้ปัญหาในด้านเศรษฐกิจนี่อยู่อยู่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเปรียบเทียบนะระหว่างพรรคต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักกันดู
อืม ค่ะ